สี่คักกะเตงวดเนี่ย
สี่คักๆกันละ มักสี่เนาะ นั่นบ่ มักเลขสี่
งวดที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้ว ได้หกเจ็ด
ได้หกเจ็ด มันก็ออกหกเจ็ด
ถืองวดสามตัว
ถือข้อสามตัวคนละ
อ่า
ห้าสิบบาท เห็นบ่เนี่ย มันมันตัวน้อยเอาเนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
วันอังคาร
นี่ละเจ้
เออนะ
ที่เด็ดเลยล่ะเนี่ย
ที่เด็ดแล้วคันมันออก คันมันบ่ออกมันก็บ่แม่นที่เด็ดแล้วบัดนี้
หวา
ต้องลองเบิ่งแล้วเอองวดนี้
มั่นใจเนาะ
มีมีหาอันมันบ่แต่เน้นตัวอยู่กลางเด้
เน้นกลาง
เออเน้นกลาง เห็นบ่
เห็นเห็น
สี่นั่นน่ะ คันเว้าเป็นหลายคนก็สิว่าเอ้าพอค้าขายลอตเตอรี่คือบ่เอาไว้เองมันว่าคือบ่ถูกเอง
เอาก็แจกกันเนาะ
แจกกันแม่เนาะอย่าให้ถูกอะ
เออ
คันเพิ่นบ่ถูกเพิ่นสิเอาเงินใส่มาซื้อเฮาแม่นบ่
เออเออ นี่ละเนี่ย
เพิ่น
เจ้านี่แหละนี่มี
เออ
ถ้ามันถือรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ก็
โอ้สี่สี่บ่อยู่สี่สี่เบิดแล้วเหลือแต่สี่ศูนย์ สี่ห้าเนาะ
เออ เบิ่งหน้าไปเลยเนี่ยผู้ถือเนี่ย
เออ
นี่ล่ะผู้ขายอ่ะงวดนี้ให้สี่
คันถือคันถือจังให้คนเบิ่งนะคันบ่ถือลบออกโลดเด้อ
บา
ว่า
ก็ต้องให้ก่อนตัวเนาะ
ฮะ
ให้เขาเบิ่งก่อนตัวเนาะไปเบิ่งทีหลังได้จังได
เออ คันบ่ถือก็ลบออกกันเนาะใหญ่คนเบิ่งแม่มันคนสิอยากอายเฮาเนาะ
บ่บ่อยากอายดอก นี่ละ
ตัวตัวมันออกสี่เจ็ดนะ นั่นบ่
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่างวดนี้
เจ็ดสี่
เออ
ถ้ามาสี่ตัวเดียวก็พอแล้วติ
หลวงพ่อให้มาเตี่ย
ฮะ
ได้มาจากหลวงพ่อเฮือว่าเลขอันนี้ เลขประจำ
เอาเลข เลขประจำวันมันนะบ่แม่นหลวงพ่อดอก
เอ่อ
บ่แม่นหลวงพ่อดอกหลวงพ่อให้เลขบ่เป็นบ่ได้ สิกเขาจับสิกกันน่ะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
เห็นหลวงพ่ออยู่อันมุกดาหารบอกเขาจับสิกอยู่น่ะ ให้เลขบ่ได้เขาจับสิก ผิดศีลเนาะหลวงพ่อให้เลข
กันถือนี่ละดังแท้ถือเนี่ยตี ตีมาแน่
เออ
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
อ่า นี่ล่ะเจ้าคนขายลอตเตอรี่คนนี้ล่ะเนี่ย
เออ
เอามื้อนี้มารถหยัง
รถจักรยานเนาะเนาะ
ไว้ งวดที่แล้วได้สามตัวตรง
เออ
วันนี้เอาจักตัวงวดนี้
วันนี้ สองตัวพอละเนาะ
อ่าเอา